เอาล่ะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับช่อง Rename เอฟ เอฟ อีกเช่นเคย ก็มาเล่น GTA SAN แต่วันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟไซตี้นะ จะเป็นเซิร์ฟมอร์แกนนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟไซตี้ตอนนี้มันน่าเบื่อมันเริ่มเบื่อเบื่อนิดนึงแล้ว แต่ก็ยังเล่นอยู่นะไซตี้อ่ะ ตอนนี้มันมันหนักที่มอร์แกนละ มอร์แกนคนเยอะจริงคนดูเซิร์ฟเนี้ย คนโคตรเยอะ ตอนเนี้ยจริงๆ Morgan City นะครับ ชื่อเมืองเต็มๆ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปขายของ ขายปลาดาว ขายปลาดาว <laughs> ดาวทะเล ดาวทะเล ว้าว นี่ เหินโชว์ด้วย เทปคนดู น่ะ ผมไปขายที่ตลาดนะ นี่ยกล้อเชียวละ บึ้ม โอ้ยเชี่ย <laughs> เกือบตก ขอโทษครับ คนเยอะนะครับ คนดูเมืองเนี้ย จริงๆดูดิ คนมีทั้งหมด สี่ร้อยสิบเก้า เนี่ยดูดิ แบบโคตรเยอะ แค่เฉพาะคนที่ออนไลน์นะเนี่ย คนดู ถ้ารวมคนที่ไม่ออนไลน์ด้วยก็แบบ โอ้โห ทั้งเซิร์ฟอะ จริงๆ แบบ เฮ้เฮ้มีคนจะแข่งวะ เฮ้เด้อ มีคนจะแข่งวะ เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่ามาดิ ว้าว โชว์ โชว์หน่อย โชว์หน่อย แอค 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 แอคหน่อย แอค <laughs> เฮ้เฮ้ ไปขายของละ อุ้ย เกือบตกเชี่ย เกือบตกคนดู เออ ชนทำไม แม่ง งงเลยเว้ย เนี่ยดูดิ คนอย่างเยอะเลย คนดูคนเยอะจริง ไปขายของก่อน ไปเช็คราคาก่อนแป๊บนึง กด N ปึ๊บ น่ะ ไปขายดาวทะเลดีกว่าคนดู ไปขายปลาดาว ปลาดาวอันไหนวะ อ๋อ ขายไม้แปรรูป ขาย นี่ เฮ้ย เดี๋ยว ขายเนื้อแพ็ค มันเป็นปลาดาวแพ็คไม่รู้ถูกปะ อ๋อ ไม่ใช่ เนื้อ เนื้อหมายถึงเนื้อวัว เนื้อไก่อะไรอย่างงี้ป่ะ นี่ไง ดาวทะเล ผมมีทั้งหมด อ๋อ ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบสาม กดตกลง ดูดิครบยัง อ่า ไปที่กระเป๋า อยู่ที่งานแป๊บอ้าวเหลืออีกหนึ่งมียี่สิบสี่นี่วะ ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ เพิ่มไปอีกหนึ่ง เขียนเพิ่ม ปึ๊บ ตกลง ได้เงินมาหมื่นกว่าแล้วทุกคนหาเงินโคตรง่ายอ่ะ จริงๆหาเงินแบบง่ายสุดๆอ่ะ ไม่ต้องทำเลยดิ หาเงินไปเฉยๆเนี่ยนิดเดียวเองได้แล้ว ได้เป็นหมื่น วู้ฮู้ฮู้สบายใจขายของได้แล้ว สบายใจอ่ะ เฮ้ ไปขายของดีกว่าคนดู ไปขายของละ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเออ ตัดภาพไปตอนที่ขายของเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่เอ่อ ที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็มาเก็บปลาดาวโดยการกด N แค่นี้แหละ ง่ายๆ ทำงานนิดเดียวไม่ยากแล้วก็นำไปแพ็ค แค่นี้นะคุณดูได้เงินเป็นหมื่นอะ ครั้งเดียวอะ ย้ำนะคนดูครั้งเดียวอะถ้ายี่สิบขึ้นไปอะ ได้เป็นหมื่นเลยนะ ไม่ใช่แบบเงินเดือนด้วยรายวันนะเนี่ย ไม่ใช่รายวันด้วยรายครั้งด้วย ครั้งละหมื่น สั่งแก๊ปแป๊บนึง กราฟชีวิตจะหมดอยู่แล้วเนี่ยอาหารเนี่ยหลอดอาหารเนี่ยจะหมดอยู่ละ เออ เอาน้ำเปล่า น้ำเปล่าสักสิบขวด เฮ้ย ห้าสิบสิบเอาไปเลย เออ โอเค กินน้ำก่อน กินน้ำไปที่กระเป๋า ตัว H Inventory กระเป๋าไอเทม กระเป๋าอาหารเครื่องดื่ม น้ำเปล่า สั่ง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  สั่งน้ำก่อนลืม รีบรีบไอไอมอนรีบ เนี่ยทุกคนดูดิเก็บปลาดาวชิวๆอ่ะก็ได้เงินแล้วอ่ะ ง่ายปะล่ะ ชิวเชล ไม่ต้องทำอะไร เดินเก็บปลาดาว แล้วดูปลาดาวอย่างเกลื่อน ปลาดาวอย่างเกลื่อนเลย คนดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอ่อ APK แล้วก็ Data แล้วก็คลิปสอนด้วยนะ เดี๋ยวลงไว้ให้นะทุกคน ใครที่ลงไม่เป็นก็เข้าคลิปที่ผมลงลิงก์คลิปสอนไปนะ ถ้าใครที่สงสัยอะไรก็ทักเฟซส่วนตัวมาถามได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ รีเนมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ก็มีแค่นี้แหละครับ แค่มาแจกเซิร์ฟใหม่ที่สนุก แล้วก็มีคนเยอะนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย
อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ เฮ้ย อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ เจอกันน้องชาย มาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ เฮ้ย บ๊ายบาย วู้